ตอนเช้าก็ทุกวันปกติก็มาเลี้ยงแมวหกโมงอ่ะหกโมงเช้าอ่ะเมื่อเช้าก็มาหกโมงประมาณหกโมงห้านาที มาเข้ามาเอ๊ะต้นเห็นต้นกล้วยล้มก็นึกว่าคนมาขโมยตัดกล้วย ก็รีบเดินลงไปดู โอ้โหลงดูไม่ใช่รอยคนตัดนี่หว่า ตัวอะไรกินหมีกินมั้งเนี่ยก็เลยโทรไปหาผู้ใหญ่ผู้ช่วยให้ออกมาดูกัน เช้าเนี่ย พอเขามาดูเขาก็มีคนบอกว่าต้องเป็นหมีรอยหมีแน่นอน
เพราะอะไรถึงคิดว่ามันอาจจะเป็นหมีครับ
รอยมันฉีกต้นกล้วยกัดต้นกล้วยน่ะ ตัวอื่นไม่กินอ่ะ
อืม
หมูหมาไม่กินอย่างเงี้ยดูต้องเป็นหมีรอยตะปบ
แล้วต้นต้นมะละกอนี่มีรอยอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ก็มีรอยเลือด รอยมันข่วนรอยมันกัดเนี่ยเลือดติดเต็มมาเลยต้นมะละกอ
อืม
แต่แมวมีห้าตัวเห็นตัวเดียวมันจะกินแมวมาเลือดแมวหรือเลือดหมีก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
ลุงเลี้ยงไว้กี่ตัวแมว
เหลืออยู่มันเมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้เหลืออยู่ห้าตัว
อืม
แล้วตอนตอน
ตอนนี้เหลือกี่ตัว
เมื่อเช้าเรียกมาเห็นตัวเดียว มาก็มันหันหน้าหันหลังเหมือนกลัวอะไรเงี้ยนะอาหารก็ไม่กิน เดินมาก็หันหน้าหันหลังอยู่นะ ไม่ไม่กินอาหารเลย
ที่บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมครับ
ทุกเขาอยู่เสาร์อาทิตย์เขามาอยู่เสาร์อาทิตย์เขากลับไปเมื่อวานเองวันวันจันทร์นะ ครับ มาพัก
เรามั่นใจว่าเป็นหมีใช่ไหม
ต้องต้องมั่นใจว่าเป็นหมี ถ้า
อยากให้หน่วยงานอะไรมาช่วยบ้างไหมครับตอนนี้
อยากให้หน่วยงานออกมาช่วยเหลือดิ นอนผวา กลางคืนกลางค่ำกลางคืนไม่กล้าออกมานานแล้วเนี่ย กลัว
แถวแถวนี้ก็มีเด็กเยอะอยู่
โอ้เด็กเยอะกลัวอันตราย นี่จะกล้าตัดกล้วยหรือเปล่าเนี่ยเผื่อมันแอบอยู่ในโรงกล้วยนะ นั่งแอบอยู่ทำไงเนี่ย ขอให้หน่วยงานมาช่วยเหลือหน่อย
เดินลงข้างหน้าสองข้างไปร่วมกันอยู่กลางแปลงหน้าเดินถึงน้ำก้นแต่
รู้สึกยังไงบ้างครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าแปลกใจอ่ะเพราะไม่เคยมีอ่ะ เออเพิ่งมามีนี่แหละ
กลัวไหมครับ
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ใครก็กลัว
กลัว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 
ก็
จ้าเอ๋ตัวตัวไม่อยู่แล้ว
ถ้าไปเจอกัน
ครับ
ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะวิ่งไปยังไงท่าน
เนี่ยเบื้องต้นนี้เรามั่นใจว่าเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
คิดว่า
แต่ทุกคนที่มาดูนะก็บอกว่าหมีทุกคนรอยตีนหมี
อืม
ถ้าหมาคงไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก
รอยเล็บมันบ่งบอก แต่พฤติกรรมก็มีการ
สัตว์อื่นก็ไม่น่าเป็นแบบนี้
อืม
กล้วยมันเสียหายไปสองกอสามกอนะครับมันทำ มันขย่ำเล่น
ฉีกต้นแบบนี้ฉีกต้นกล้วยแบบนี้
ต้นมะละกอด้วย
ฉีกแบบนี้หรอก พฤติกรรมมันออก
ลงลงหันหน้ามาทางแม่หันหน้าทางนี้มาเออคนละมุม เออ
รอยจากได้ ตะปบและฉีกตะปบและฉีก
สูงนะ